สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบานนอกประจำวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้นะ ที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เสียนะ ถือว่าเจ้ากันไปเพราะว่าเข้าไปคู่เสียไปคู่นะคะ แต่ยังไงวันนี้จัดไว้ให้นะคะ เด็ดๆอย่างแน่นอนทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คู่แรกนะคะก็เป็นบอลกันโชเซเรียอาอิตาลี เป็นคู่ระหว่างนะคะอูดิเนเซ่พบกับทางด้านนาโปลี คู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรา คู่ที่สองเป็นบอลนะคะลีกเอิงฝรั่งเศสค่ะ เป็นคู่ระหว่างลิวนะคะพบกับทางด้านโอลิมปิกลียง คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเราค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างอูดิเนเซ่ค่ะ อยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของตาราง จะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างนาโปลีที่อยู่ในอันดับที่ เก้า ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามบูเนจี้สเตเดียมนะคะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ เคยเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านยังไม่เคยชนะทางด้านทีมเยือนเลย เป็นการเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปสี่ค่ะ นัดล่าสุดนะคะ เจอกันมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ก็เป็นทางด้านนะคะ นาโปลีที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปนะที่สี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดนะ ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดี เพราะเกมในบ้านยังไม่ชนะใครเลย เป็นการเสมอไปสอง แล้วก็แพ้ไปสาม สามนัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้ด้วยทั้งสามนัดติดต่อกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างนาโปลีค่ะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของคนนั้นก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าชนะไปแค่สองเกม เสมอไปหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปสองเกม แต่นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านเอมโปลีมาด้วยที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างนาโปลีค่ะ พวกเขานะคะก็มาในระบบ สี่สามสาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่ก็มาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะคะ ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างนาโปลีค่ะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกลบห้าค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างนาโปลีเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดศูนย์เจ็ด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดเก้าแปด แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดศูนย์เจ็ด แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างนาโปลีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ถ้าดูจากเรทราคาน้ำนะส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่ค่ะเรทราคาที่เขาเปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสองสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสี่สี่ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสองสาม แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เขาเปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดสองสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสองแปด แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสองสาม แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้โดยสำหรับนะคะคู่แรกอิงดาวมีความเห็นต่างเนาะขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่แล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ก็เป็นคู่ระหว่างริวนะคะพบกับทางด้านโอลิมปิกรียงเนาะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างริวนะอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางจะเปิดสนามต่อการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกรียงนะที่อยู่ในอันดับที่เก้าของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามปีแอร์โมรัวนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะที่เป็นฝ่ายชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่แปดเดือนที่สองปีสองพันยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านโอลิมปิกลียงที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีเพราะว่าเป็นการชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งและก็ยังไม่แพ้ใครเลยสี่นัดล่าสุดเก็บชัยชนะรวดทั้งสี่นัดติดต่อกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างโอลิมปิกลียงผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งแต่นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมาที่สี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกรียงพวกเขามาในระบบ สี่สามสาม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างริวก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างริวค่ะเปิดเรทราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกลบสิบของทั้งสองเรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างริวเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ของทั้งสองเรทราคาแบบนี้ทำให้อิงดาวมองว่าเกมนี้ถ้าจะต้องนะคะ มองว่าทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่นะถ้าดูจากเรทราคาน้ำส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดสี่ศูนย์ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ด ส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหกสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างที่จะไหลลงไปที่เรทราคา สามจุดสี่ศูนย์ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านนะคะ เรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดไปที่เรทราคา สามจุดห้าหนึ่ง กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดห้าสอง เอ้ย สามจุดสามสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นนะไปที่เรทราคา สามจุดห้าหนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่นะคะจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่าที่จะยากอยู่แต่ยังไงแล้วนะคะสำหรับนะคะทั้งสองทีมนี้อิงดาวมองว่าในเกมนี้น่าจะมีสกอร์สูงเต็มรัดเต็มเกมแน่นอนยังไงติดปลายนวมสกอร์สูงเต็มรัดเต็มเกมเพราะว่าดูจากเรทราคาเสมอแล้วณตอนนี้ที่เปิดมา น้ำค่อนข้างไหลขึ้นแบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่สกอร์สูงเต็มรัดเต็มเกมก็มีความเป็นไปได้ยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่สองนี้นะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูสรุปกันเลยดีกว่าเนอะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดนะคะส่วนบอลนอกนะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ สองคู่ค่ะที่วันนี้นะอิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดส่วนบอลนอกประจำวันจันทร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่นะคะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนวมสกอร์สูงเต็มรับเต็มเกมไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงละกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดสวนกับอิงดาวได้เลยอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำเป็นส่วนใหญ่ยังไงแล้วก่อนบอลเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ทักไลน์ส่วนตัวมาพูดคุยกับอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด นะคะหรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ